รับแจ้งจาก ประชาชนนะครับ ว่ามีติดภายในในรถ แล้วรถดับอยู่ กลางถนนเส้นประมง ซึ่งน้ำนี่ก็ถึงประมาณนี้นะครับ มีอาการตกใจร้องไห้อยู่ข้างในโทรไปหาเบอร์หนึ่งเก้าเก้า <coughs> ไงวะ ทีมงานป้องกันดับเพลิงภัยพิบัติที่สองกำลังเดินเท้าเข้าไปช่วยเหลือ ยี่สิบสี่นี้ ครับ ตะนางสีสองศูนย์สองเปลี่ยน กำลังเดินทางเข้าไป อีกประมาณร้อยเมตรถึงเปลี่ยน สิบห้าแล้วน้องมีอาการยังไงบ้างตอนนี้ยังถือสายอยู่ไหม เอา เปิดประตูได้อยู่นี่ โอเค เห็นน้องเปิดประตูได้แล้วนะ รับแจ้งเป็นคนนอกพื้นที่ นะครับบอกถามชาวบ้านว่า ลงมาได้ก็เลยลงมา ครับน้องมีการตกใจ ใจเย็นครับใจเย็นผมมาช่วยแล้วไม่มีปัญหา สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับน้อง
หนูน้ำลึกมาก
โอ้มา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 
มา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 
เดี๋ยวเรื่องรถเดี๋ยวเอาของมีค่าออกมาก่อนนะครับเดี๋ยวเรื่องรถ เดี๋ยวเรา ล็อกไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะหา หารถมา มาเข็นมามามาช่วยเหลือ อ่ะเดี๋ยวลองดูพี่ออกมาก่อน
มาออกมาก่อนออกมาก่อนครับ
อ่าเป็นคนนอกพื้นที่บอกว่า
มาแต่
อ่า อ่าสะพานขาสะพานสะพานท่าเรือข้ามได้แต่ว่าน้องมาคนละทางกัน
มันเป็นเกียร์อะไรครับเนี่ย เกียร์ธรรมดา
เอาแจ้งกันไปได้ได้ได้
ไปไปค่อยค่อยค่อย
อ่ะออกมาครับออกมา
มามามา
ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
แต่ต้องเข็นขึ้น
เดี๋ยวลองเข็นดูเอาเก็บของอ่ะ
อันผู้ใดจะขึ้นไปขับไปไปหาพวงมาลัยมันจะล็อกพวงมาลัยบ่บ่อันล้อมันตรงอยู่บ่ ตรงครับ
อ่าตรงตรงเดี๋ยวลองเข็นก่อนลองเข็นก่อนลองเข็นก่อน ลองเข็นก่อน
เบรกมือได้ใส่บ่ครับนี่ ไม่ได้ใส่ครับ มาดิ
ลองดูลองดู
มา รวมด้วยช่วยกัน
ได้ไหมถ้าไม่ได้เดี๋ยวพี่จะไปบอกรถรถ อ่าพอได้อยู่พอได้อยู่ พอได้อยู่โอเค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  ขณะนี้เจ้าหน้าที่ก็ว่าจะเข็นรถขึ้นนะครับอ่าเดินเองได้เนาะไม่เป็นไรเนาะโอเคไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงตกใจเพราะเจ้าหน้าที่ออกมาแล้วเจ้าหน้าที่ช่วยมาแล้ว อ่าเดี๋ยวเราเข็นออกไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเปิดฟังฝุ่นมันมี
เปิดกระจกกระจกแบบแบบแบบไหน อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว หมุนเอาแต่กระจกลง
นี่รถเขาหลักไว้ไหนอยู่ หมุนอีกทีนึงจ้ะ
เดี๋ยวเอารถไถเขามาช่วยหน่อยไหมดูดิ ฮะ พี่
บ่บ่ เราเราบ่ได้ซอย
มา
เออเราจะออกไปคุณบ่นี่
มา
เราไปจังได งั้นเราถอยมาบ่
รับแจ้งจากประชาชนนะครับ หลงทางมานะครับบอกถามประชาชนในพื้นที่บอกว่าเส้นท่าเรือไปได้แต่ว่าน้องเขานะครับมาอีกเส้นหนึ่งนะครับมาเส้นหลังซึ่งน้ำท่วมสูงอันนี้ติดภายในรถนำออกไปเป็นที่เรียบร้อย ทางงานป้องกัน เทศบาลเมืองศรีสะเกษก็ได้เข้ามาช่วยเหลือแล้วก็เข็นรถน้องดังกล่าวขึ้นไปบนฝั่งนะครับเพื่อช่วยเหลือต่อไป ตอนนี้กำลังเข็นอยู่ครับ น้ำนี้ครับระดับเอวเลยนะครับ สูงมาก
ตัวสอง
หัวสองเปลี่ยน
ประชาชนปลอดภัยดีไหม
ประชาชนปลอดภัยเจ้าหน้าที่กำลังเข็นรถขึ้น ขึ้นทางสูงแล้วก็รอการช่วยเหลือหรือทำการสตาร์ทต่อไปเปลี่ยนส่วน ผู้ที่ติดภายในรถออกมาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ได้ปลอบแล้วก็ทำความเข้าใจ อาการเครียดน้อยลงและเปลี่ยน
ไอ้รถอีกเข็นได้อยู่ใช่ไหม
รถเข็นได้เป็นนิสสันสี่ประตูเป็นไม่ใช่เกียร์ออโต้เป็นเป็นเกียร์กระปุกเปลี่ยน
เพราะว่าอ่าพนังสีประสานกับปภอยู่ให้เอารถไอ้ใหญ่ไปลาก
เห็นเห็นเห็นไปแล้ว
อ่าเข็นไปแล้วเปลี่ยนเข็นได้เข็นได้ไม่ต้องลากเปลี่ยนเจ้าหน้าที่เวรผลัดที่สองของเราทำการเข็นเป็นที่เรียบร้อยกำลังจะขึ้นเปลี่ยน
สองแปดหกหนึ่ง
อ่า <laughs> นะครับขอบขอบขอบคุณทีมงานป้องกันนะครับ ที่ช่วยเหลือ ด้วยความเร็ว นะครับ รับสายมาที่แรกก็เอกสารเต็มรถเลยนะครับก็ตกใจมาก ร้องไห้เลยนะครับก็เห็นใจเพราะว่ามันน่ากลัวนะครับ ระดับน้ำนะครับขึ้นสูงเร็วก็ เที่ยวท่วมทั้งคันเลยแล้วครับเกือบทั้งคันนะครับน้องก็ขึ้นอยู่ข้างบน อขอ ขอจบการไลฟ์ แค่นี้นะครับเดี๋ยวช่วยน้องอีกทีหนึงก่อนฝนตกละ